สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าของ มายด์ ฟอร์ด ออโต้ ทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้นะคะ My ก็อยู่นอกสถานที่นะคะ ก็จะอยู่ที่ศูนย์การค้าของฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะ เราก็จะมาจัดบูธนะคะ Next Gen Everest นะคะ แต่ My จะพาไปดูรุ่นไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยดีกว่าค่ะ ไปกันเลยค่ะ นี่ไงพระเอกหล่อของเรานะคะ ก็จะเป็นตัว Ford Next Gen Titanium Plus เป็นตัวขับเคลื่อน 4 ล้อนะคะสำหรับตัวนี้ราคาของเขาจะอยู่ที่ 1,854,000 บาท มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 210 แรงม้า แล้วก็ 500 แรงเมตรนะคะ เดี๋ยวไม้นะคะจะพามาดูนะคะ ว่าเขามีอะไรมาจากโรงงานบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกัน มาพร้อมกับตัวกระจังหน้าที่ทำเป็นตัวสีโครเมียมนะคะ ตัดกับตัวสีรถได้ดีมากๆเลย แล้วก็ลงตัวสุดๆนะคะ แล้วก็มีช่องระบายนะคะ ตัวนี้ใหญ่แล้วก็กว้างมาก ไฮไลท์ของตัวขับ 4 จะเป็นตัวนี้เลย มาพร้อมกับตัวกล้องนะคะ รอบคัน 360 องศาเพิ่มความปลอดภัยเวลาขับขี่ให้กับคุณลูกค้า ในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ของเรานะคะ ก็จะมีให้กับคุณลูกค้าทั้งหมดเลย บอกได้เลยว่าในเรื่องระบบความปลอดภัย Ford ของเราคือเป็นที่หนึ่งเลย แล้วก็ตัดด้วยนะคะ สีบรอนซ์เงิน ให้เข้ากับตัวรถ มาพร้อมกับนะคะ ตัวลากจูงทั้งสองฝ่ายนะคะ ให้กับคุณลูกค้าด้วย อันนี้ก็คือสามารถใช้งานได้จริงทุกอย่างเลยนะคะ สำหรับไฟหน้าของเขานะคะ เขาก็จะมาพร้อมกับไฟหน้าทรงตัว C มาเป็นไฟหน้า metallic LED พร้อมระบบนะคะ ปรับมุมลำแสงอัตโนมัติ และก็ระบบป้องกันไฟแยงตา ระบบเปิดไฟหน้าอัตโนมัติออโต้นะคะ ตัวนี้สำหรับไฟตัดหมอกของเรานะคะ ก็จะมาเป็นแบบ LED ด้วย บอกได้เลยว่าคือสุดยอดมากๆ ล้ำมากๆเลย ในส่วนของด้านข้างนะคะ เขาจะมาพร้อมกับตัวนี้ ก็คือจะทำเป็นคล้ายๆซุ้มล้อขนาด 3 นิ้วนะคะทำเป็นสีเดียวกับตัวรถเลย ในส่วนของตัวยางเขาจะมาพร้อมกับตัวยางกูดเยียนะคะ ซีรีส์ยางอยู่ที่ 255/55 R20 ลายแม็กของเขาก็จะทำเป็นสีแบบบรอนซ์เงินออกเทานิดๆนะคะ ก็คือสวยงามเข้ากันได้ดี แต่ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจอยากแบบเปลี่ยนแปลงในเรื่องตัวยางนะคะ หรือว่าตัวแม็กก็สามารถแจ้งกับหมายได้เลยนะคะ เพราะว่าเผื่อลูกค้าบางท่านอยากได้ในสไตล์ออฟโรดหรือว่าแบบพร้อมลุย อันนี้เราก็สามารถเปลี่ยนแปลงให้ได้เลย มาพร้อมกับสัญลักษณ์นะคะไบเทอร์โบแล้วก็ตัวนี้เป็นช่องระบายตัวนี้ใช้งานได้จริงนะต้องบอกก่อนว่าใช้งานได้จริง สำหรับตัวกระจกมองข้างนะคะเขาก็จะมาพร้อมกับตัวกล้องนะคะรอบคันอย่างที่ไมค์บอก แล้วก็จะมีนะคะสำหรับตัวไฟนะคะส่องนะคะตัวนี้ให้กับคุณลูกค้าด้วยตอนกลางวันก็อาจจะไม่เห็นเนาะ ไฟเลี้ยวนะคะแล้วก็จะตัดด้วยสีโครเมียมเพราะว่ารถคันนี้เป็นสีเทาดำก็จะตัดด้วยสีโครเมียมทั้งหมด ค่ะในส่วนของตัวด้านหลังนะคะเขาจะมาพร้อมกับไฟท้าย LED นะคะตัวนี้ก็เป็น signature บอกได้เลยว่าเรียบหรูดูดีมากๆเลยนะคะแล้วก็อย่างที่ไมค์บอกว่าคือเป็นกล้องรอบคันก็จะเป็นตัวนี้ ฝาท้ายของเขานะคะก็จะเป็นระบบฝาท้าย hands-free แต่อันนี้ไมค์ไม่มีกุญแจอันนี้พี่บีมช่วยเปิดให้หน่อยค่ะให้คุณลูกค้าได้ดู อันนี้ก็คือจะเพิ่มความสะดวกสบายนะคะเวลาเราถือของหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือช่วยได้เยอะมากๆเลยเบาะอย่างที่ไมค์บอกนะคะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะก็สามารถปรับตรงนี้ได้เลยนะคะ ปรับได้เลยปรับขึ้นปรับลงตัวนี้สามารถปรับได้หมดเลยสะดวกสบายจริงๆแล้วก็ใส่ของได้เยอะมากๆเลย เวลาเราจะปิดก็เหมือนกันนะคะกดปุ่มไว้เลย นี่เลย แล้วก็ในระบบของตัวเซ็นเซอร์ข้างหลังก็ยังมีให้กับคุณลูกค้าเหมือนเดิมบอกได้เลยว่าครบครันคุ้มค่า ในส่วนภายในของเขานะคะก็ยังคงเดิมในส่วนของตัวพวงมาลัยไฟฟ้าตัวนี้นะคะก็คือเบาแรงผ่อนแรงแล้วก็มาพร้อมกับ cruise control นะคะที่ควบคุมหน้าจอในส่วนหน้าจอดิจิตอลนะคะเขาจะมาพร้อมกับหน้าจอดิจิตอล8 นิ้วอันนี้คือใหญ่ขึ้นกว้างขึ้นนะคะเขาก็จะแสดงผลทั้งหมดเลยนะคะน้ำมันหมดเครื่องเป็นอะไรหรือว่าการเดินทางระยะทางอันนี้ก็คือแสดงผลทั้งหมด แล้วก็มาพร้อมกับหน้าจอทัชสกรีนตัวนี้นะคะก็จะเป็นจอขนาดอยู่ที่ 12.4 นิ้วตัวนี้สามารถสัมผัสได้เลยเล่นได้เลยทุกอย่างแล้วก็สามารถเปิดดูกล้องได้ด้วย แอร์อิสระซ้ายขวาบอกได้เลยว่าคุ้มค่าจริงๆแล้วก็สามารถรองรับนะคะตัวนี้Wallet นะคะ Apple CarPlay นะคะ Android Auto ได้แล้วก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธให้กับคุณลูกค้าได้แล้วก็ไฮไลท์อีกหนึ่งตัวคือเขาสามารถนะคะสั่งงานด้วยเสียงนะคะเพราะว่าตัวนี้เป็นระบบ Sync 4แล้วก็ที่เปลี่ยนแปลงไปไฮไลท์อีกหนึ่งตัวก็จะมาพร้อมกับตัวแท่นชาร์จนะคะแบบไร้สายนะคะตัวนี้ มาดูใกล้ๆแล้วก็จะมีช่องต่อ USB แล้วก็ของ iOS ให้กับคุณลูกค้าในส่วนเกียร์เขาจะมาพร้อมกับตัวเกียร์ไฟฟ้า แล้วก็เบรกมือไฟฟ้า ในส่วนตัวนี้ก็จะเป็นในเรื่องระบบนะคะ โหมดการขับขี่เวลาเราออฟโรดลุยหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถปรับโหมดได้ตรงนี้เลย คุ้มค่าจริงๆ สำหรับในส่วนตัวแอร์นะคะเขายังมีแอร์หลังนะคะ ให้กับแบบว่าผู้นั่งโดยสารข้างหลังด้วยก็คือเย็นสบายทั่วห้องเลย บอกได้เลยว่าสุดจริงคันนี้ เบาะหนังของเขานะคะ ก็จะมาเป็นแบบว่าสีดำที่แบบเรียบหรูดูดี แล้วก็ทำความสะอาดง่ายด้วย นี่เลยเรามองมาด้านบนนะคะ เราจะเห็นนะคะตัวนี้จะเป็นตัวสลูปนะคะ ก็คือแบบเวลาเราแบบว่าอยากเปิดเท่ๆเก๋ๆหรือรับลมอันนี้ก็ได้เหมือนกัน เดี๋ยวเรามาต่อนะคะในส่วนของระบบนะคะ ความปลอดภัยนะคะที่เขามีให้กับตัวไทเทเนียมพลัสขับ 4 คันนี้สำหรับคันนี้เขาจะมาพร้อมกับถุงลมนิรภัยนะคะ ถึง 7 จุดให้กับคุณลูกค้าเลย มาพร้อมระบบช่วยโทรฉุกเฉิน สัญญาณเตือนระยะจอดนะคะ ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง แล้วก็มาพร้อมกับระบบนะคะ ป้องกันล้อล็อก ABS กระจายแรงเบรก EBD ระบบควบคุมเสถียรนะคะ การทรงตัวของ ESP แล้วก็ระบบป้องกันนะคะ ล้อหมุนฟรีด้วย บอกได้เลยว่าสุดสุดจริงๆบอกได้เลยว่า ถ้าใครไม่ซื้อนะคะ ถือว่าพลาดมากๆ ระบบเขายังไม่พอนะคะ เขายังมีระบบนะคะ การนะคะออกตัวขณะนะคะ แบบว่าบนทางลาดชันนะคะ แล้วก็ระบบเสี่ยงต่อการพลิกคว่ำก็คือ ROM ROM ของเรานั่นเอง รายละเอียดที่เพิ่มเข้ามานะคะสำหรับตัวคอนโซลด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้เลย เป็นตัวหนังแล้วก็ปักด้วยเอเวอเรสต์นะคะ แล้วก็มีนี่เลย เป็นตัวช่องใส่ของก็คือเพิ่มแบบว่าช่องใส่ของได้เยอะมากขึ้น นี่เลยนะคะ กว้างมาก แล้วก็เขาก็จะมีตัวนี้เลยนะคะ ที่ใส่แก้วจะมีทั้งสองฝั่งเลยนะ ฝั่งคนขับด้วย แล้วก็ผู้โดยสารฝั่งนี้ด้วย สะดวกสบายจริงๆ เป็นไงบ้าง สวยไหม แล้วก็สำหรับที่เปลี่ยนแปลงไปอีกหนึ่งตัวนะคะ ตัวนี้นะคะ เวลาเปิดฝากระโปรง จากด้านขวาเราจะย้ายมาอยู่ ด้านซ้าย ก็จะเปิดฝากระโปรงตรงนี้ได้เลย เป็นไงสวยไหม สวยเนาะ สวยมากๆบอกเลย สำหรับแบบว่าที่นั่งผู้โดยสารนะคะ เบาะด้านหลังก็คือบอกได้เลยว่ากว้างมากๆเลย กว้างจริงคือแบบ เออ สบายจริงเนาะแล้วก็แอร์ของเขาก็คือเย็นฉ่ำมากๆเลย แล้วก็มีช่องต่อนะคะ ชาร์จแบตนะคะ ให้กับคุณลูกค้าด้วย สุดยอดจริงๆ บอกได้เลย ไม่รู้จะพูดคำไหนไม่รู้จะว่าอธิบายยังไงดี แล้วสามารถปรับแบบว่าไฟฟ้าได้ด้วย สะดวกจริงค่ะ เป็นไงบ้างสำหรับที่ไมค์พาชมพาทัวร์นะคะ ตัว Ford Next Gen Titanium Plus เป็นตัวขับ 4 น่าจะถูกอกถูกใจนะคะ ลูกค้าที่สายท่องเที่ยวนะคะ สายครอบครัวมากๆเลย เพราะว่าออปชันฟังก์ชันของเขาคือจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะคะ แล้วก็สำหรับภายนอกก็คือเรียบหรูดูดี รายละเอียดคือครบหมดเลย แต่ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจที่จะตกแต่งเพิ่มเติมอยากได้ตัวนี้เพิ่มเติมก็สามารถแจ้งกับไมค์ได้เลยไมค์สามารถจัดให้กับคุณลูกค้าได้หมดเลยนะ แล้วไมค์ก็ขอฝากโปรโมชั่นไว้ด้วยนะคะ ตอนนี้คือมีแคมเปญดีๆ แคมเปญเด็ดๆ ให้กับคุณลูกค้าด้วย บอกได้เลยว่าคุยกับเราคือคุ้มค่าแน่นอน แล้วก็คุณจะไม่พลาดข้อเสนอแบบดีๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะไมค์ต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าว่าไมค์จะมีคลิปนะคะ รถรุ่นไหนมานำเสนอให้กับคุณลูกค้าดูนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายจ้า